สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ แดดยังไม่มีนะคะ หลังจากที่ส่งสองลิงไปโรงเรียนนะคะ แล้วก็วันนี้ไม่มีออเดอร์ทำขนมด้วยนะคะ คุณ energy ล้นเหลืออย่างดิฉันนะคะ จะอยู่เฉยๆไม่ได้ค่ะ ต้องหากิจกรรมทำค่ะ และแล้วกิจกรรมสำหรับวันนี้ของดิฉันนะคะ ก็ได้เริ่มขึ้นแทนแทนแทนของเล่นใหม่ค่ะทุกคน หลังจากที่สั่งมาไว้ได้สักพักหนึ่งแล้วยังไม่ได้เลิกใช้ได้เลิกทดลองใช้เลยนะคะ วันนี้เลิกงามยามดีค่ะ ได้โอกาสใช้สักที มาค่ะทุกคนเริ่มจากต้นนี้เลยนะคะ เป็นต้นหูกระจงนะคะ เริ่มแผ่กิ่งก้านสาขาออกไปเยอะแล้วนะคะ พอแผ่ไปได้สักพักใบก็เริ่มร่วงค่ะร่วงลงสระว่ายน้ำนะคะ ก็ขี้เกียจช้อนใบไม้ขี้เกียจทำความสะอาดนะคะ ทุกคนคะขอบอกว่ามันว้าวมากเลยค่ะสำหรับอุปกรณ์ตัวนี้นะคะ รู้อย่างนี้มาใช้ตั้งนานแล้วค่ะ ทนใช้เลื่อยมืออยู่ตั้งนาน แต่ละกิ่งนะคะ แต่ละกิ่งแต่ละก้านนะคะ ใช้เวลาตัดไม่ถึง10วินาทีค่ะ จะบอกว่ามันแจ่มมาก แล้วก็สนุกมากเลยค่ะ ตัดขาดชุบๆๆเลยค่ะทุกคน ตัดมันตัดเพลินมากเลยค่ะทุกคน ตัดอย่างนี้ไม่เหนื่อยเลยค่ะ ไม่รู้สึกเหนื่อยเลย เพราะว่าใช้เวลาตัดต้นนี้นี่คือไม่ถึง10นาทีเลยนะจริงๆทุกคน ตัดง่ายใช้ดีขนาดนี้รอติดตามต่อนะคะ ว่าต้นต่อไปเป็นต้นอะไร มาต่อกันเลยค่ะทุกคน หลังจากที่ตัดข้างสระเล็กไปแล้วก็มาต่อที่สระใหญ่กันค่ะ อันนี้เป็นต้นไทรเกาหลีนะคะ ไทรเกาหลีปลูกไว้หลายปีนะคะ ไม่มีเวลาตกแต่งนะคะ จนต้นโตเลื้อยล้นสูงจนท่วมหัวเลยค่ะทุกคน อันนี้ยังใช้เลื่อยมือขนาดเล็กอยู่นะคะ ใช้ไปสักพักรู้สึกว่ากิ่งมันใหญ่ใหญ่ขึ้นนะคะ ก็เลยจะต้องทำการเปลี่ยนอุปกรณ์เป็นเลื่อยที่ขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะคะ อันนี้เป็นเลื่อยที่ 11 นิ้วค่ะ ยาว 11 นิ้ว ตัดแป๊บเดียวทุกคนสนุกสนานเพลินมากเลย อันนี้ก็คือใช้แบตร่วมกันกับตัวเล็กเมื่อกี้ได้นะคะ แต่ตัวนี้จะใช้แบต2ก้อนมาค่ะ เสร็จแล้วมาต่ออีก อันนี้เป็นต่อที่บ่อเลี้ยงปลานะคะ บอกแล้วว่ามันสนุกมันเพลินมาก energy ฉันก็ล้นเหลือมากเลยค่ะ วันนี้ไม่มีแผนทำขนมไม่มีกิจกรรมอื่นใด เพราะว่าฉันตั้งใจ เพราะว่ามันสนุก มันเพลินมันมันมาก อันนี้เป็นต้นสะเดานะคะ ทุกคน ฉันจะเล็มนะคะ จะไม่เป็นการไม่ตัดนะคะ จะต้นสะเดากับต้นมะขามนะคะ ต้นมะขามต้นนี้เป็นต้นมะขามหวานนะคะ ทุกคน ก็คือจะเล็มให้มัน ไม่สูงมากค่ะ เพื่อที่เราจะ ปีนขึ้นไป เวลาเก็บ ยอดสะเดาหรือว่าดอกสะเดาหรือว่าเก็บมะขามอย่างเงี้ยมัน จะได้สะดวกสบายนะ
ทุกคนคะฉันยังสนุกสนานอยู่เลยค่ะ เพราะว่า energy มันล้นเหลือพลังงานมันล้นเหลือมากเลยค่ะ แต่ผู้ช่วยฉันเริ่มบ่นเหนื่อยบ่นร้อนแล้วค่ะ เริ่มไม่ไหวแล้ว ก็เลยจะต้องจบที่ต้นมะขามกับต้นสะเดาสองต้นนี้ซะก่อน เดี๋ยวค่อยมาต่อกันใหม่วันอื่นนะคะ แบตยังไม่หมดเลยค่ะ แบต เลื่อยไฟฟ้าของดิฉันยังไม่หมดเลยค่ะ หลังจากที่ผู้ช่วยขึ้นไปอาบน้ำฉันก็ยังไม่จบงานนะคะฉันก็หั่นฟืนค่ะ ใช้เลื่อยไฟฟ้าเลื่อยมือเนี่ยค่ะ ขนาด 6 นิ้วของดิฉันนี่แหละค่ะ เลื่อยทำฟืนนะคะ เอามาไว้ที่บ้านวิลล่านะคะ บ้านพูลวิลล่า ในเตาปิ้งย่างเผื่อลูกค้าจะใช้เวลาปิ้งย่างนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ งานวันนี้นะคะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ได้เหงื่อเป็นกระบุงเลยค่ะทุกคนชุ่มมากเลย เหงื่อเปียกโชกไปทั้งตัวเลย แต่ว่ารู้สึกสดชื่นนะคะ เสียเหงื่อไปแล้ว รู้สึกดี รู้สึกสดชื่นมาก แดดก็เริ่มร้อนแล้วก็เลยขอหยุดแต่เพียงเท่า